สวัสดีครับผมครับ อ่า มี FC เอา ผ้าปิดจมูกมาให้ลุงพลนะครับผม แล้วก็ลุงพลก็นำมาแจก อ่า FC ต่อนะครับผมตอนนี้นะฮะ
น้องไออยากถ่ายรูปกับน้อง โย้ยโย้ยมาถ่ายรูปให้ป้าหน่อยดิ
นะครับผม
มีอยู่นะแต่อยากได้ของลุงพล
ได้ของลุงพล
การวันใหม่ขอกับลุงพลหน่อยมีอยู่ขอกับลุงพลหน่อยนะคะ ค่ะค่ะกัน หน้ากากนะคะ แจกฟรีค่ะแจกฟรีทุกวันนะคะมีที่แจกฟรีทุกวันใครมากับฟรีไปแล้วค่ะ
ไอ้น้องไอซ์ สารวัตร
มันไม่มีร้านค้าเยอะขนาด
แต่ ติดตามสากร
คนเดินแจกตาม แผงตลาดนะครับ แผงขายของเนาะ
ลุงพลคะ ขออนุญาตเซ็นชื่อ ขอลายเซ็นนิดนึงค่ะ
แจกให้กับแม่ค้า แจกทั้ง อ่าขอลายเซ็นด้วยนะครับ
ซื้อเสื้ออยู่นี่
คนเซ็นชื่อให้ด้วย
ตัวนี้
ครับตอนนี้ก็เป็นเขาจำลองนะครับ
คน
ขอบคุณค่ะ
ลายเซ็นสวยมากเลยครับเป็นรูปหัวใจ มันหมายถึงการเคียงคู่กันระหว่างลุงพล ใช่ครับผมเลยทำไปประมาณ มีร้านค้าตรงข้าม มีร้านค้าร้านขายอาหารตามสั่งตรงข้ามกันมี มีป้ายเด็กติดอยู่หน้าบ้านลองลองสังเกตดู
แป๊บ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  ขอบคุณค่ะทุกคน ลุงพงคะเดี๋ยว ลุงพงคะเดี๋ยวใส่บุญใส่บุญไปป้าชมก่อนนะคะเดี๋ยวใส่บุญยันลาเลยนะคะ ไปโชคดีนะคะ
ครับ
แม่เนี่ยพี่ได้นะเนี่ยมาแวะอุดหนุนได้นะครับ
ครับ
เป็นน้ำหอมเนี่ยขอถ่ายรูปจังหวัดนะถ่ายรูปจังหวัด
ถ่ายให้ไหมครับ
ที่ว่าลูกมาจากกรุงเทพเลยครับ ที่ตลอด
หนึ่งสอง
ให้นะ
หันหน้ามาหน่อยครับหนึ่ง หนึ่งสอง ครับผม
ตอนนี้อากาศก็
นี่ครับ
สามรถ
ร้อนนะครับ
เห็ดสามรสค่ะ ไปกรุงเทพอีกไหม เราก็จะไปพรุ่งนี้นะ เปล่าไปรถตู้
ใช่ใช่ใช่
ครับตอนนี้ลุงพลก็เดินแจก หน้ากากอนามัยนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่อยู่ ด้านหน้านะครับของร้านขายของก็จะมี ร้านจำหน่ายมีเยอะนะครับผมเช่นเสื้อผ้า
ไปครับ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปกับลุงพลสู้ๆนะลุงพล
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องบังดอกเอาบังแดด
มันฮ้อน
มันฮ้อน
นะครับ
อ่ะค่ะ
ครับ
ไหนไหนภาพกล้องอยู่ไหน
กล้องไหน <laughs> แค่อยากออกสื่อ
ไหน กล้องอะไร
แค่อยากออกสื่ออ่าครับผม
<laughs> นะครับผม มาจากไหนครับเนี่ย
คุณยายนะครับ
มาจากคำสอีจ้ะ
คำชะอีมุกดา
มุกดาหารล่ะ
อ๋อครับผม
ไม่ไกลนะครับเนาะประมาณ
จังหวัดเดียวกัน
ประมาณเก้าสิบกิโล
ครับ
ครับผมวันนี้ก็
คนบ้านเดียวกันให้กำลังใจกันเนาะ
มาให้กำลังใจลุงพลนะครับ
จ้าให้กำลังใจลุงพลค่ะ
ครับผม
สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะลุงพล
ครับ เรียกได้ว่ากำลังใจนี่ล้นหลามครับ
อย่าถอยนะ
ครับ
สำหรับลุงพลของเรานะครับ
กำลังใจในคนจังหวัดเดียวกันนะฮะ
ครับผม
ขอถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะครับตอนนี้
ลุงพลค่ะสวัสดีค่ะ
ร้อยยังอยู่บ่เนี่ย
เบิดเลยครับ
ขอถ่ายรูปนึงนะคะ
ยังยังแต่กระสอบน้อยครับ
ได้ใช่ไหม
กระสอบน้อยกระสอบน้อยนี่สามสอบร้อยเด้อครับเด้อ
เป็นหอดไหล ค่ะ
เออเออเออเดี๋ยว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  ฮัดปากครับฮัดปาก
แนวอ่านปาก <laughs> นะครับผมมีหน่อไม้นะหน่อไม้หน่อสวยๆเลยนะครับ
มันบอกรู้ หน่อไม้ครับหน่อหน่อไม้ไรครับมาใหม่ๆสดๆ
หน่อไม้ไร่นะครับ ถุงละ
สาม
สามสิบ
ถุงร้อย
สามถุงร้อยนะครับผมนี่ครับไอ้ยังนี่แม่
มะขอจ้ะ
เขามีมะขอน้ำนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ร้านเสื้อนะครับผมร้านเสื้อบ้านกกอกนะครับ ภูเหล็กไฟนะฮะ
กองละสามสิบค่ะ
เออถ่ายเลย เชื่อพาจ้ะ ไปไปแล้ว กระแทกกระแทกอะไรเนี่ย
ครับบรรยากาศตอนนี้ครับคือ มีรถสัญจรเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็ อันนี้คนก็เยอะหน่อยนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ